สวัสดีทุกท่านครับ พบกับผมนะบ่าวต๋องรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะมาชมโคมไฟระย้าจากร้าน MODI โซล่านะครับ ซึ่งที่ผมมารีวิวในวันนี้นะ ผมการันตีคุณภาพนะครับ ที่สำคัญคือไฟสวยมากครับเนี่ยฮะจะเป็นลักษณะหลอดไฟคลาสสิกนะฮะ นี่เลยนะฮะความห่างระหว่างหลอดไฟนะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ หรือว่า สาม หลอดนะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ นี่เลยนะฮะเหมาะสำหรับติดประดับที่สวนนะครับ หรือว่าเวลาปาร์ตี้สังสรรค์นะฮะช่วงเทศกาลนะฮะสามารถติดประดับได้เลยนะครับ อันนี้นะผมติดตั้งที่สวนนะครับ ไม่ต้องเสียค่าไฟนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับ จะเป็นของโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ อันนี้ที่ผมติดนะฮะเกือบสองปีแล้วนะครับ แบบอยู่ได้สบายนะ ตากแดดตากฝนไม่มีปัญหาครับ อ่านี่ฮะที่มานะฮะก็มาพร้อมกับแผงนะครับ เดี๋ยวพาดูนะ เนี่ยลักษณะของแผงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบคูณสิบห้าเซนประมาณนี้นะครับผม ด้านล่างนะก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ สามารถปรับโหมดได้นะครับ อยากให้ไฟกระพริบนะฮะสามารถเลือกได้นะครับ ซึ่งก็จะมีประมาณ สี่ห้า โหมดนะครับ เราเลือกได้เลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะตัวอย่างการติดไฟระย้าโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ท่านที่ซื้อไปนะครับ สามารถติดตั้งที่ร้านอาหารนะ อย่างเช่นว่าซุ้มหมูกระทะนะ เป็นซุ้มไม้ไผ่นะ ที่อยู่ด้านหลังผมอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะติดตั้งนะตามต้นไม้นะครับ ระหว่างต้นไม้นะสามารถใช้เชือกนะผูกดึงรั้งเอาไว้ได้เลยนะฮะ นะฮะสวยๆแบบนี้เลยครับ ไฟระย้าโซลาร์เซลล์จาก MODI โซล่านะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจไฟระย้านะครับ สามารถกดสั่งได้นะฮะที่ตะกร้ามุมล่างซ้ายมือนะฮะหรือว่าตามลูกศรสีแดงที่ผมแปะเอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ